สวัสดีครับ Back to Basics วันนี้หนึ่งในคำถามที่มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆ นั่นคือ ใน iOS 26 เมื่อเราสร้าง Wallpaper สำหรับหน้าจอล็อกแล้ว ถ้าภายหลังไม่ต้องการใช้งานจะลบยังไง ต้องทำแบบไหน วิธีลบทำได้ง่ายมากๆ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้าสู่โหมดการแก้ไขหน้าจอล็อกก่อนครับ ซึ่งสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกให้เปิดหน้าจอล็อกขึ้นมาทำการปลดล็อกเครื่องด้วย Face ID จากนั้นแตะบนหน้าจอค้างไว้ 1-2 วินาที เพื่อเข้าสู่โหมดการปรับแต่งแก้ไข วิธีที่ 2 ในหน้าจอโฮมให้แตะกึ่งกลางหน้าจอด้านบนแล้วลากลงมา เพื่อเปิดหน้าจอศูนย์การแจ้งเตือน จากนั้นแตะบนหน้าจอค้างไว้ 1-2 วินาที เพื่อเข้าสู่โหมดการปรับแต่งแก้ไขเช่นกัน ในหน้าจอนี้ให้แตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อเลื่อนไปยัง Wallpaper ที่ต้องการลบ จากนั้นแตะบนหน้าจอแล้วปัดขึ้น ไอคอนถังขยะสีแดงจะแสดงขึ้นมา ถ้าเปลี่ยนใจไม่อยากลบแล้ว ให้แตะบนหน้าจอแล้วปัดลงมา แต่ถ้าต้องการลบให้แตะบนไอคอนถังขยะ ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะลบภาพพื้นหลังนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อย ง่ายๆเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ